เฮ้ยเบื่อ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  ตุ๊กตานี่มันก็ของเด็กอะ ตุ๊กตาเด็กทารกเนี่ยนะ ไม่ เอ๊ะแล้วในกล่องนี้มีอะไรอะว้าวไม่จริงนะ
เข้ามาดิกล้าก็เข้ามา
เออจะจะคุยกับฉันเหรอเออเข้าไปก็ได้ละมั้งไปแล้วนะ ไง โห นี่เธอสร้างห้องนี้เองเลยเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้สร้างเองแต่ว่าฉันมีเงินก็เลยจ้างคนอื่นมาสร้างบาร์บี้ดูดีมีรถเข็นนั่นไหม แม่จ๋าแม่
ลูกแม่อุตส่าห์เก็บกวาดไปอ่ะ
ก็แล้วไงหนูเล่นอยู่
โอ้ย นี่ลูกเลโก้ติดเท้าเลยอ่ะ อ่ะเอาของเล่นใส่กลับเข้าที่เดิม
โอเคแม่
อย่าทิ้งของเล่นบนพื้นอีกนะเข้าใจไหม
โอ้ยน่าเบื่อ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  ไม่เห็นจะมีใครมาช่วยเราเก็บเลยอ่ะ ทำคนเดียวมันเหงา
เฮ้ย เฮ้ยไงจ๊ะหนู
โอ้ คนสองคนเป็นใครอ่ะนี่ไหนๆก็มาแล้วมาช่วยหนูเก็บหน่อยดิคือไม่อยากทำเองอ่ะบ้านรวย
เอาบ้านรวยเหรองั้นจ่ายเงินมาก่อนเดี๋ยวเราทำให้ก็ได้จ้าฉันดูแล้วล่ะ
อะไรเหรอ
ก็เราเนี่ยจะสร้างห้องลับที่ทำมาจากของเล่นยังไงล่ะ
งั้นยังไงช่วยสร้างให้หนูหน่อยนะหนูไปโรงเรียนละบ๊ายบาย
โอเคเจอกันเอาล่ะสร้างกันเลย มีงานต้องทำอีกเยอะเลยอ่ะโธ่แมวน้อยน่ารักจังยุงยุงอ่ะแกเข้าไปในถังนี้นะ
นี่ดูสิตุ๊กตาเนี่ยน่ารักมากเลย
บ๊ายบาย
กาบกาบ
นี่อย่าเพิ่งเล่นสิมาทำงาน
โอเคโอเคก็ได้
นี่ตุ๊กตาจ๋าลงไปอยู่ในนี้ก่อนนะ
นี่นี่นี่ฉันเจอแล้วนะ
อ๋อตุ๊กตาน่ารักจังเลย
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
นี่นายฉันเกือบหัวใจวายแล้วไหมล่ะ
นี่ไงฮิปโปกำลังช่วยอยู่ขอบคุณสิ เอาละของเล่นได้แล้วได้เวลาที่เราจะต้องทำความสะอาด
นี่ช่วยดึงหน่อยสินายหัวเราะอะไรอ่ะฉันว่าใช้เวทมนต์ดีกว่า เห็นไหม
เจ๋งไปเลยอ่ะเดี๋ยวฉันย้ายเตียงก่อนนะฉันเองก็มีเวทมนต์อ่ะ เอาเฮ้ยไม่เห็นได้เลย
<laughs> ไม่มี skill แล้วยังอยากโชว์อีก
บ้าเอ้ยไม่เป็นไร
อ๋อดีเลยจ้าดี <laughs> ว้าวแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ก็ผนังห้องของเรายังไงล่ะ
เออจริงด้วยงั้นก็มาตกแต่งด้วยของเล่นพวกนี้ดีมะ อันนี้เอาไปเลย
เย้ยเออเออนี่เธอระวังหน่อยสิเย้ยเฮ้ยเจ็บไปหมดแล้ว
ฮะ
ไดโนเสาร์มาแล้วจ้าเงาเงาเงาเอาติดไว้ตรงนี้เลย
ดีแล้วเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ดีมะ
โห งั้นก็ขอจอดรถไว้ข้างๆเลยนะ เราจะติดของเล่นพวกนี้ไว้บนนี้
เจ๋งไปเลยสวยดีนะ
อืม นั่นน่ะสินะ งั้นก็เอามาติดตั้งไว้ตรงกลางดีไหม
ได้แต่ว่า มันหนักจังเลย
เจ๋ง โอ้โอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เรามีผ้าม่านแล้วนะห้อยลงมาแบบนี้สวยเปล่า
หุยสวยอะสิแต่ว่าเราลืมลืมปูอะไรไปนี่ชอบจิ๊กซอว์หรือเปล่าฉันน่ะชอบมากเลยนะ มาทำพื้นกันดีกว่า
Wow.
นี่ช่วยฉันหน่อยได้เปล่า
อ๋อได้ได้ได้
รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์เครื่องบิน รถพยาบาล เรือดำน้ำ แล้วก็รถเคนเฮ้ยเนียวนี่ไงเรือน่ะไว้ตรงนี้นะ เอ๊ะเหมือนอะไรจะหายไป
อ๋อไม่รู้ดินี่เพื่อนๆส่วนไหนที่มันหายไปอ่ะยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสีฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีส้มอ่ะ
อันนี้มะ
เออไม่อ่ะ
อันนี้มะ
โอเค เก่งมากเลยอ่ะแต่ว่าฉันง่วงแล้วขอนอนพักหน่อยอ๋องั้นก็ต้องใช้หมอนซะก่อนอ่ะ
อ๋อ แลกกันได้เปล่าอ่ะ
เออได้ได้เวลานอนแล้วล่ะเออ เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ฉันเผลอหลับไปแล้วเหรอเนี่ย อีวาเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็กำลังเล่นอยู่ยังไงล่ะเฮ้ยบ้าเจงมันขาดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันช่วยเอง นี่นี่นี่เราจะใช้สีนะ
สีเหรอโอ้ โอเค
นี่ไงเทสีลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆเอาน้องลิงจุ่มลงไปอะนะ จากนั้นอ่ะก็เพ้นเลย น่ารักดีใช่ไหม
นั่นนะสิ ฉันเองก็อยากจะเพ้นด้วยเหมือนกันน่ะ นี่ไง นะ <laughs> มีรอยมือฉันเต็มไปหมดเลยอะ
ว้าวเจ๋งไปเลยอะ
ขอบใจ ไฮไฟฟ์หน่อย
เออเออมือเธอเปื้อนอยู่ เอ๊ะแล้วเราจะเพิ่มอะไรดีอ่ะอ๋อฉันรู้แล้วงั้นมาทำหน้าต่างกันไหม แล้วก็วาดรูปเลย
ท้องฟ้าแล้วก็ดวงอาทิตย์
อีวาเธอนี้วาดรูปสวยเหมือนกันนะเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ไหนฮะไดโนเสาร์เหรอ
นี่ใจเย็นก่อนแค่ของเล่นอ่ะไม่กัดหรอกนะ
โถนายเนี่ยฉันเกือบหัวใจวายเอามานี่เลยมา โอเคงั้นฉันตัดครึ่งนะ เอาไปเดินเล่นดีมา
เออดีเหมือนกัน
งั้นเราจะหยอดกาวลงไปข้างในแล้วก็ติดไว้บนภาพวาดเลย
โอ้โหดีมากเลยอะเธอ
จากนั้นก็ใส่เลโก้ <laughs> เป็นกรอบเลยเห็นไหม สวยจริงๆเลยนะเนียวนะ ทีนี้ก็พักผ่อนได้
Huh?
เฮ้ยนั่นอะไร
ไหนเหรอ เฮ้ยนี่เธอตรงนั้นก็มี
Huh?
ฮะเฮ้ยลงมาจากไหนอะ
ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ เจ้าตุ๊กตาเนี่ยเอามาเป็นโคมไฟดีไหม
เออความคิดเข้าท่านะ น่ารักจังเลยอะ
Hey.
นี่นี่นี่ขอหน่อยสิ ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรกับเจ้านี่ นี่นี่คิดว่าไง
ฉันว่าก็สวยดีนะ
เฮ้ยต้นไม้น่ารักจังเลย แต่เอ๊ะเอาวางไว้ที่ไหนดีอะ นี่ช่วยคิดหน่อยสิ
งั้นใช้เลโก้เป็นเอ่อเป็นชั้นวางดีไหม
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะอ๋อหาที่ก่อนนะอ๋อตรงนี้ดีไหมแล้วก็วางต้นไม้เปลี่ยนกระถางนี้ให้กลายเป็นไดโนเสาร์ <laughs> สวยดีนะ
Wow.
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
<laughs> อีกตัวอยู่นี่อ่ะ
สวยจังเลย <laughs> เอาล่ะเจ้าบันนี่น้อยไว้ตรงนี้นะ
นี่ดูสิฉันมีแมวเหมียวด้วย
เจ๋ง งั้นก็มาเริ่มงานปาร์ตี้ได้เลย อันนี้เอาติดไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำยาลงไป จากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลย ว้าว
โอ้โห งั้นก็เปิดเลยนะ
ว้าวฟองสบู่สวยจังเลย นี่เนียวทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อฉันทำชั้นวางเลโก้
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเอาไว้ใส่ขนมอ่ะ ลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าหนูน้อยน่ะกำลังเล่นอยู่แล้วก็อยากกินขนมขึ้นมา เลโก้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะ
งั้นกินรสแอปเปิ้ลแล้วกัน อร่ อร่อยแน่นอน
แบบนี้เป็นไง
จริงด้วยยิ่งเยอะยิ่งดีเลยสินะ
เห็นไหมเด็กๆก็ต้องคู่กับขนมจริงไหมล่ะฮะ
เอ๊จะเอาต้นไม้ไว้ไหนดีนะ รถเหรอมาจากไหน เฮ้ยขนมนี่
เอาเนี่ยของฉันต่างหากแล้ว อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ได้
เอ้ยอิ่มจังเลย เฮ้ยรถฉันไปไหนอะ
นี่รถนายอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยเอามานะ
ไม่ตอนนี้รถเป็นของฉันแล้วย่ะนี่ไงกลายเป็นกระถางต้นไม้แล้ว
ฮะอะไรเนี่ย
นายก็ได้กินขนมไปแล้วส่วนฉันก็ได้รถไปแทนแฟร์ดีออกนายไม่เห็นด้วยเหรอ
เออก็ได้ เอ้ยเอาไปเลย <laughs> ของเล่นนี่น่ารักจังซีบราฉันอยากได้ม้าลาย
ไม่นี่ของฉัน
เอามานี่เลย
ไม่
ไม่เอานี่ของฉันอะเอาเฮ้ย
เฮ้ยหักเลยอะ
โอ้โอ้ฉันรู้แล้วนี่ดูดินี่เพียงแค่เราจะต้องติดด้วยเจ้านี่
เฮ้ยฉันมีกาวพอดีเลย จากนั้นก็ติดลงไปที่กระดาษโฟมแล้วก็ติดบนผนัง อุ้ยของเล่นเยอะเลยทีนี้เราก็ห้อยสร้อยเข้าไปได้แล้ว
งั้นก็วางหมวกไว้เลย <laughs> เอาห้อยไว้สิ
ฉันว่านายใส่เธอดูเท่กว่าเยอะเลยอะ <laughs> เอ๊ะแล้วของเล่นพวกนี้จะเอาไว้ทำอะไรดีเฮ้ย มันเหมือนสะกดจิตเรา ฉันคือมอมมี่ลองเล็ก และฉันก็มีเวทมนต์ นี่แหละสวยขึ้นเยอะเลย
เอออีวาเธอไปย้อมผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วทำไมการแต่งตัวเธอเนี่ยเปลี่ยนไปอะ
ก็นะฉันมีพลังวิเศษนี่นาชอบใช่ไหมล่ะฮะใครๆก็ชอบหมอมี่ลองเล็กถูกไหม
เออไม่รู้ดิเอาไงเอวาเฮ้ยเอวาเมื่อเมื่อกี้เธอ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 ยังคุยกับฉันอยู่เลยอ่ะเฮ้ยตุ๊กตาอยู่นี่นี่เองนี่ฉันคุยกับตุ๊กตาอยู่เหรอเนี่ยเฮ้ยฉันว่าเรื่องนี้มันเริ่มสยองขวัญแล้วนะ
จะบ้าเหรอมอมมี่ลองเล็กจะมีตัวตนจริงที่ไหนกันแล้ว
เอาเอาเอานั่นหนูน้อยมาแล้ว
ไงจ้าเด็กน้อย
อ๋อที่นี่สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
โหโคมไฟ เจ๋ง แล้วเนี่ย
ก็เป็นที่ใส่ลูกอมไง
โอ้ เจ๋งเป็นบ้าเลยอะ แล้วนั่นอะไรอะ
อันนี้อย่าลืมใส่สร้อยคอนะ สวยเลยใช่ไหม
เฮ้ยมัมมี่มาแล้ว
โอ้แม่เจ้านี่ลูกทำเองเลยเหรอสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อเปล่าหนูคือหนูมีคนช่วยอ่ะ
ใครอะลูกใครช่วย
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
แม่สงสัยเพื่อนในจินตนาการลูกเนี่ยดีจังเลยนะ
เธออย่าเพิ่งไปดิอยากจะมีเพื่อนเล่นน่ะ ฮะขยิกตายด้วยเหรอบ๊ายบาย